นักเดินทางกับฝูงผึ้ง วันหนึ่ง ขณะที่นักเดินทางคนหนึ่งกำลังเดินตรงเข้าไปในป่าทึบ ระหว่างทางนั้น เขาก็เหลือบไปเห็นรังผึ้งอยู่บนต้นไม้ จึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงใช้กิ่งไม้เขี่ยรังผึ้งดู ทันใดนั้น เหล่าผึ้งก็คิดว่านักเดินทางกำลังพยายามขโมยน้ำผึ้ง จึงกรูกันออกมารุมต่อยนักเดินทาง จนเขาได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก นักเดินทางจึงตะโกนขึ้นมาว่า
ข้าไม่ได้คิดจะมาขโมยน้ำผึ้งหรือทำร้ายพวกเจ้าหรอก พวกเจ้าหยุดไล่ต่อยข้าเถอะ
แต่เหล่าผึ้งไม่ฟัง และตอบกลับไปว่า
ข้าจะเชื่อได้อย่างไรว่าสิ่งที่เจ้าพูดนั้นเป็นความจริง
และแล้วเหล่าผึ้งก็ไล่ต่อยนักเดินทาง จนเขาต้องหนีออกจากป่าในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอยากรู้อยากเห็นอาจนำภัยพิบัติมาสู่ตนเองได้